สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนพัฒนาศรีผดุงอุดมวิทย์กลุ่มโรงเรียนบ้านดุง ตำบลสุโตอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีครับ
โรงเรียนพัฒนาศรีผดุงอุดมวิทย์ ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ นายอุดม ศรีจันทร์เพรียว มีรองผู้อำนวยการจำนวน2คน ได้แก่ 1. นายวีระเดช อนุญาหงษ์ 2. นางสาวกัลยาพลมั่น ข้าราชการครูจำนวนทั้งหมด 35 คน พนักงานราชการ 2 คน ครูธุรการ 1 คน ลูกจ้างประจำ 2 คน
คงมันไม่หวั่นไหว เสียสละสามัคคี
โรงเรียนพัฒนาศรีผดุงอุดมวิทย์ ได้เป็นโรงเรียนนำร่องในการบริหารจัดการเวลาเรียน ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ครับ
โครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายรัฐบาล ในการสนับสนุนแนวทางการปฏิรูปการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีแนวคิดให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปรับลดเวลาเรียนเฉพาะในห้องเรียนให้น้อยลง และให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนตามความพร้อมความสามารถของนักเรียน การดำเนินการนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของโรงเรียนพัฒนาศรีผดุงอุดมวิทย์ ดังนี้ ขั้นที่ 1 รับนโยบายจากรัฐบาล ขั้นที่ 2 วางแผน ขั้นที่ 3 ดำเนินการตามแผน ขั้นที่ 4 ตรวจสอบปรับปรุง หากมีข้อผิดพลาด ก็จะดำเนินการ feedback กลับไปยังข้อที่ 2 คือการวางแผนใหม่อีกครั้ง ขั้นสุดท้าย ขั้นที่ 5 ประเมินผล Roadmap กิจกรรม ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ โรงเรียนพัฒนาศรีผดุงอุดมวิทย์ ระยะแรก เริ่ม 15-28 ตุลาคม พุทธศักราช 2558 1. อบรมครู เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ การขับเคลื่อนนโยบาย ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ 2. ประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำคู่มือบริหารการจัดเวลาเรียน ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ระยะที่ 2 เริ่ม 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 ถึง 18 มีนาคม พุทธศักราช 2559 โรงเรียนพัฒนาศรีผดุงอุดมวิทย์ ได้เริ่มคิกออฟครู จัดกิจกรรม ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ กับนักเรียน โรงเรียนได้กำหนดแนวทางในการเลือกออกเป็น 2 แนวทาง ดังนี้ 1. นักเรียนเลือกตามความถนัดความสนใจในแต่ละสายชั้น 2. นักเรียนเสนอกิจกรรมตามความถนัดความสนใจครูเป็นที่ปรึกษาดูแลช่วยเหลือ โรงเรียนได้แบ่งกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ออกเป็น 4 หมวด 16 กิจกรรม ดังนี้ หมวดที่ 1 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ประกอบด้วย 1. กิจกรรมแนะแนว 2. กิจกรรมนักเรียน 3. กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ หมวดที่ 2 สร้างเสริมสมรรถนะและการเรียนรู้ ประกอบด้วย 1. พัฒนาความสามารถด้านการสื่อสาร 2. พัฒนาความสามารถด้านความคิด 3. พัฒนาความสามารถด้านการแก้ปัญหา 4. พัฒนาความสามารถด้านการใช้เทคโนโลยี 5. พัฒนาทักษะการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ หมวดที่ 3 สร้างเสริมคุณลักษณะและค่านิยม 1. ปลูกฝังค่านิยมและจิตสำนึกการทำประโยชน์ต่อสังคม 2. ปลูกฝังความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ 3. ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม มีวินัย ซื่อสัตย์ สุจริต เสียสละ และอดทน 4. ปลูกฝังความรัก ความภูมิใจ ในความเป็นไทย และหวงแหนสมบัติของชาติ หมวดที่ 4 สร้างเสริมทักษะการทำงาน การดำรงชีวิต และทักษะชีวิต 1. ตอบสนองความสนใจ ความถนัด และความต้องการของผู้เรียน 2. ฝึกการทำงาน ทักษะทางอาชีพ ทรัพย์สินทางปัญญา และอยู่อย่างพอเพียง 3. พัฒนาความสามารถด้านการใช้ทักษะชีวิต 4. สร้างเสริมสมรรถนะทางกาย ผลจากการจัดกิจกรรม ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ โรงเรียนสามารถจัดกิจกรรมกับนักเรียนได้ครอบคลุม 4H ได้แก่ H ที่ 1 Head ด้านสติปัญญา จำนวน 101 กิจกรรม
พัฒนาศรีผดุงอุดมวิทย์ สถาบันที่ประสิทธิ์วิทยา
H ที่ 2 Heart ด้านทัศนคติ จำนวน 57 กิจกรรม
ผดุงไทย สรรสร้างสายสัมพันธ์อันสูงส่ง ให้ดำรงคงมั่นไม่หวั่นไหว เสียสละสามัคคีมีวินัย ประสานน้ำใจเอื้ออารีพี่น้องกัน สง่างามล้ำธงเราเท่าแดงทั้งกล้าแกร่งดังดวงตะวัน วิทยาก้าว
H ที่ 3 Hand ปฏิบัติจริง จำนวน 96 กิจกรรม H ที่ 4 Health ด้านสุขภาพ จำนวน 44 กิจกรรม
สง่างามล้ำธงเราเท่า
กิจกรรมที่โรงเรียนจัดตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ 1. กิจกรรมพัฒนาสมอง จำนวน 101 กิจกรรม เช่น หมากฮอตหรรษา ร่างกายของเรา คอมพิวเตอร์สร้างสรรค์ ส่งเสริมการอ่าน และการเขียนภาษาไทย ภาษาอังกฤษ การฝึกวิเคราะห์แก้โจทย์ปัญหา การบวก การลบ การคูณ การหาร การสอนซ่อมเสริมของครูแด 2. กิจกรรมพัฒนาจิตใจ จำนวน 57 กิจกรรม เช่น สุนทรี ดนตรีพาเพลิน อังกะลุง ศิลปะเพื่อชีวิต การร้อยมาลัย นาฏลีลา สืบสานงานศิลป์ 3. กิจกรรมพัฒนาทักษะการปฏิบัติ ทักษะชีวิต จำนวน 96 กิจกรรม เช่น เรียนรู้รอบห้อง ตาวิเศษ การทำขนมไทย 4. กิจกรรมพัฒนาสุขภาพ จำนวน 44 กิจกรรม เช่น ฟุตบอล วอลเลย์บอล เต้นประกอบเพลง แอโรบิกเพื่อสุขภาพ จากการดำเนินการจัดกิจกรรม ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ เกิดผลต่อนักเรียน ครู และผู้ปกครอง ดังนี้ ด้านนักเรียน 1. สนใจเข้าร่วมกิจกรรมตามตารางเรียน 2. ได้สำรวจความสนใจความต้องการและศักยภาพของตนเอง 3. ค้นหาความถนัดความต้องการของตนเอง 4. ฝึกฝนพัฒนาเพิ่มพูนความสามารถของตนเอง 5. ประเมินและปรับปรุงวิธีการเรียนรู้และผลการเรียนรู้ของตนเองอย่างต่อเนื่อง ด้านครู 1. รู้เกี่ยวกับความสนใจ ความถนัด และความต้องการของนักเรียน 2. ได้ออกแบบกิจกรรมจัดหาสื่อ แหล่งเรียนรู้ และประเมินผล 3. จัดการเรียนรู้และกิจกรรม ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ 4. มีการประเมินและพัฒนานักเรียนเต็มตามศักยภาพของนักเรียนแต่ละคน ด้านผู้ปกครอง 1. ส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนในการปฏิบัติกิจกรรม 2. ให้ความร่วมมือกับโรงเรียนในการดำเนินการตามนโยบาย 3. ให้ข้อมูลป้อนกลับในการปฏิบัติกิจกรรม 4. ประเมินความก้าวหน้าการปฏิบัติกิจกรรมของผู้เรียน ปัญหา อุปสรรคในการจัดกิจกรรม ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ 1. ขาดงบประมาณการดำเนินการกิจกรรมที่ต้องใช้งบประมาณ 2. นักเรียนเลือกเรียนในบางกิจกรรมมากเกินไป บางกิจกรรมมีนักเรียนเรียนน้อย ผลของการสำเร็จจากการจัดกิจกรรม ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ในครั้งนี้ ทางโรงเรียนพัฒนาศรีผดุงอุดมวิทย์ ขอขอบพระคุณผู้ที่มีส่วนร่วมทุกฝ่าย ที่ให้ความช่วยเหลือ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี หากการดำเนินการในครั้งนี้มีข้อบกพร่องประการใด ใคร่ขอรับคำแนะนำ เพื่อจะนำไปปรับปรุงแก้ไขในคราวต่อไป โรงเรียนพัฒนาศรีผดุงอุดมวิทย์ ขอขอบคุณค่ะ
บันที่ประสิทธิ์วิทยา ให้ความรู้คู่คุณธรรมนำประชา